สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไอรถสวยมือสองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูรถเก๋งซีดาน สี่ ประตู แบรนด์ Toyota กันเช่นเดิมนะครับ นั่นก็คือ Toyota Altis นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถเข้าใหม่นะครับ รถของธนาคารมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ ประวัติเนี่ยสามารถตรวจสอบศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ รถประวัติตรงศูนย์แน่นอน รับประกันโครงสร้างเช่นเคยนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเบาๆนะครับอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยๆ รถเดิมๆ จากโรงงานมือเดียวประวัติสูตรเหลี่ยมสันตัวรถคมชัด รับประกันโครงสร้างนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ กระจังหน้าจะได้เป็นโครเมียม สอง เส้นนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ เลขทะเบียน เจ็ดกไก่ขอไข่ แปดห้าสี่สี่ กรุงเทพมหานครนะครับ ไฟหน้าโฉมนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี สี่ เม็ด และก็ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่ภายใน เป็นชุดโคมไฟเดิมๆจากโรงงานทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนล้อและยางคันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ เดิมจากโรงงานนะฮะ ล้อแม็ก ห้า รูนะครับ ส่วนยางคันนี้เนี่ยเป็นยางไดตันนะครับ ยางไดตันปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นยางใหม่เลยนะฮะ ยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ดอกยางพร้อมใช้งานทั้ง สี่ เส้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างซุ้มล้อต่างๆ ก็ของเดิมไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อม ตัวน็อตจุดเม็ดอาร์ตหรือว่ารอยซีลต่างๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยกุญแจเนี่ยได้เป็นรีโมทเรียบร้อยนะครับ เป็นตัว smart keyless นะครับ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถหน่วยงานคันนี้นะฮะ แล้วก็กระจกทุกบานเนี่ยมีโลโก้ Toyota นะครับ เป็นกระจกเดิมแท้ศูนย์นะครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆ สีเสมอกันทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ มือเปิดตกแต่งด้วยขอบโครเมียมทั้งสี่มุมประตูนะครับ โครงสร้างนะฮะเสา บี นะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะ แล้วก็แผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์นะครับ รถผลิตปี สองพันสิบแปด นะครับ จด สิบแปด ตรงปีตรงเล่มเลย เลขตัวเครื่องตัวถังนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ใครที่สนใจคันนี้หรือว่าชอบคันนี้นะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ สี่แส ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ก็ Toyota Altis เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถคู่กับคนไทยอยู่แล้วนะครับสำหรับรถเก๋งซีดานไซส์กลางนะครับ ดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมันรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี แปดห้า เลยทีเดียวนะฮะด้านหลังนะครับฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานตกแต่งด้วยคิ้วแบบโครเมียมนะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยค่อนข้างทันสมัยแล้วนะครับ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยตกแต่งอยู่ภายในโลโก้ต่างๆที่ติดมากับตัวรถอยู่ครบถ้วนนะครับ ด้านล่างจะมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าของ Toyota เนี่ยจะยังไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนจะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนมีไล่ฝ้าให้ครบนะครับ ฝากระโปรงท้ายเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่ ไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นรถของธนาคารนะครับ ที่เขาปลดระวางมานะ ประวัติเนี่ยตรวจสอบศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับ คันนี้ประวัติตรงศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านหลังรอยซีลต่างๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตของเดิมแท้ชัดเจนจากศูนย์ ฝากระโปรงตัวน็อตไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ ตัวเล็บก็จิกเข้าปกติเลยนะครับ สีเดิมนะครับ สีบรอนซ์เงินนะ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ หรือว่าอยากได้รถดีๆไว้ใช้งานคันนี้แนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยมีให้ครบถ้วนนะครับ อันนี้ก็เป็นของเดิมที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ส่วนโครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยซีลเดิม จุดเม็ดอาร์ตเดิม เม็ดกลมสวยอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเจาะตัวถังนะครับ ติดแก๊สนะฮะ ไม่มีนะครับ เราไม่ใช่รถแท็กซี่นะ อันนี้เรารับประกันเลยนะครับ ถ้าตรวจพบว่าเป็นรถแท็กซี่นะ ก็สามารถขับรถกลับมาคืนเราได้เลยนะครับ รับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทางเพชรยนต์วารันตีนะครับ ไม่เคยจดป้ายเหลืองอย่างแน่นอน มีเล่มนะครับ ตรวจสอบได้นะ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน เดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ คันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มทีเดียวนะครับ รถก็ติดนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านในจะได้เป็นสี two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีเบจ part เดิมจากโรงงานเลยนะครับ แผงประตูก็เช่นเดียวกันนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ระบบ central lock มีให้นะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างปรับระพับไฟฟ้าปุ่ม Engine Start นะครับ พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ คันนี้มี แอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับ ส่วนเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด โลนะครับ ก็ข้ามช่วง maintenance ใหญ่มาเป็นที่เรียบร้อย รถก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ในส่วนของคอนโซลก็จะได้เป็นสี two-tone นะครับ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เดิมจากโรงงานสามารถเสียบใส่ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ มีระบบกันลื่นไถลมีช่องชาร์จไฟด้านล่างให้หนึ่งช่องนะครับ ส่วนเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ย เบาะหนังสีเบจสภาพสมบูรณ์นะครับ ปรับสภาพให้เรียบร้อย ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับ ตัวรถเดิมๆเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาดูรถตัวจริง ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลย ร้านเปิดทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรืออยากเข้าอ่าหรืออยากโทรมาคุยรายละเอียดก่อนก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะฮะ ยินดีให้บริการเบอร์โทร add ไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน มาดูเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบเดิมๆจากโรงงาน หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ ยอดนิยมนะครับของตัวรถ Toyota Altis รุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ดูแลรักษาง่ายทนทานด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดู นิ่งเงียบนะครับ อันนี้ผมเปิดแอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ สังเกตได้เลยว่ารอย คิว ซี จากโรงงานเห็นชัดเจนทุกจุดนะครับ ตัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึม เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยผ่าเครื่องนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ คานด้านในน็อตไม่มีแกะนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานซ้ายไฟหน้านะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ จุดเม็ดอาร์ตอยู่ครบถ้วนทุกจุดนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะฮะสำหรับ Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะฮะ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ